ครับสวัสดีครับพบกับผมช่อง พรีวิวเรียวเรียววันนี้ผมพามารับชมตัวนี้เลย นั่นก็คือ Realme สิบสี่ ห้า จี นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมาอยู่ในมือผมแล้ว ตัวนี้จะเป็นลวดลายแบบนี้เลย สีเงินเงินนะครับ พร้อมกับลวดลายที่ดูเท่มากเลยนะครับผม สวยงามนะครับ ไฟนะครับ ไฟแฟลช กล้องสองตัวนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับผม ตัวนี้ใช่มาดูตัวเครื่องก่อนอ่ารอบๆตัวลำโพงนะครับ ลำโพงด้านบนนะครับ ตัวตัดเสียงรบกวนนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับ ไมค์นะครับ Type C แล้วก็ตัวลำโพง หน้าข้าง หน้าข้างทำเป็น layer ได้สวยมากนะ เป็นตัวเอ่อปุ่มเปิดปิด power แต่ทำเป็นสีส้มๆนะครับ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะ เขาเคลมมาว่าเพิ่มอ่าเสียง Ultra Boom ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมลองดูก่อน อ่า สามร้อย จริงๆด้วย เห็นไหมฮะ อ่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้อ่า collab กับ Free Fire นะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้โหลดมา Free Fire มาเล่นนะ ผมคือรู้ว่ากราฟิกมันเล่นได้อยู่แล้ว frame rate สูงมันตั้งได้อยู่แล้ว ผมก็เลยลองมาเล่นตัวอีกเกมนึงนะครับ เดี๋ยวมีท้ายคลิปนะครับผม ถ้าเล่นเกมนั้นได้ก็คือสบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมากับพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus นะครับผม ในส่วนของตัวจอ Refresh Rate ก็จะเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ตัวจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ นี่เลยครับ frame rate สูงสามารถตั้งได้นี่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ กับตัว หกสิบ อยู่ที่ว่าหรือว่าเลือกอัตโนมัติอยู่ที่การใช้งานแล้วแต่แอปที่รองรับนะ อ่า แล้วก็มาในส่วนของตัวความสว่าง เอช ดี อาร์ ถ้าเกิดเราอยากดูเราเปิดโหมด เอช ดี อาร์ หรือปิดก็ได้อย่างนี้นะครับ นอมไซต้าขนาดแบบอักษรใครซับใครเลือกแบบไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับ จอไหลลื่นนะทุกคน สเปคเป็นอย่างไร อ่า ขออนุญาตนะ นี่เลย ตัวนี้ Realme สิบสี่ ห้า จี นะครับ เป็นตัวที่โชว์เนี่ยใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon หก Gen สี่ นะครับ สถาปัตยกรรมนะครับ สี่ นาโนเมตรนะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แรมขยายแรมนะครับ ได้ถึง สิบสี่ กิก ปกติให้มา สิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็ขยายเป็นอีก สิบสี่ กิก รวมกันเป็น ยี่สิบหก กิก นะครับผม ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะ ตัวนี้ อ่า เขามี สอง ความจุ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ จอนะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องหน้าจะเป็นกล้อง สิบหก ล้านนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องเสริมนะครับ โมโน เอ่อ สองล้านนะครับผม อ่า ลื่นไหล ให้หัวชาร์จมา สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม อ่า ลื่นไหลนะ อ่า อยากจะลองในส่วนของตัวไหน ตัวนี้เริ่มต้นในส่วนของ ถ้าการชาร์จนี่เลย ผมสามารถกดให้คุณดูได้เลย อ่า นี่เลยครับ เคลมไว้นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เนี่ย เคลมไว้เวลาเล่นเกมเนี่ยได้ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ดู YouTube นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม สิบเจ็ด ชั่วโมง อ่า นะครับ ถือว่าเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็แผ่นระบายความร้อนที่นี่เลย หกพันห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แผ่นระบายความร้อนที่อยู่ที่ตัวเครื่องด้านหลังนะ ขนาดใหญ่นะครับ เล่นเกมได้ยาวนาน เขาถึงเคลมไว้ว่าเล่นได้ถึง สิบ ชั่วโมง อ่า คุณอยากลองก็ต้องลองดูนะ แบตเตอรี่ หกพัน นะครับ อ่า ผมอยากรู้เรื่องกล้องแล้ว เพราะว่า พวกเกม อ่า เกมอย่างเนี้ย ก็เดี๋ยวผมให้ไปลองข้างหลัง อีกทีหนึ่ง ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องมีโหมดอะไรบ้างนี่เลยครับ มีมีเพิ่มแสงได้นะครับ ปรับแสงเลื่อนตรงนี้ เพิ่มแสง หรือว่าลดแสงนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ปกติก่อน แล้วก็มี Live Photo นะครับ สามารถเลือกกดปุ่มตรงนี้แล้วก็ถ่ายได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด เอ ไอ Snap นะครับ ก็คือเวลาเคลื่อนไหวเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบถ่ายภาพ เดี๋ยวลองดู ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้สดๆเลย อ่า เออ เป็นยังไงครับ <laughs> เมื่อกี้มันผมก็สะบัดมือไวมากนะ ทัชดีด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะ เขาเคลมไว้นะ ความสว่างของจอเมื่อกี้ลืมบอกเลย ก็คือจอ AMOLED ก็คือความสว่าง สองพัน นิตนะครับผม อ่า สองพัน นิตนี่คือสบายเลย อันนี้คือ snapshot นะทุกคน อ่า ไหลลื่นนะครับ ในส่วนของฟิลเตอร์มีหลายโหมดเลยนะครับ คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะ ว่าจะใช้ฟิลเตอร์แบบไหนนะครับผม ตัวในส่วนของตัว กล้อง อ่า มีเลือก เอ ไอ ด้วยนะครับ ถ่ายภาพก็จะมาในส่วนของโหมด Pro Panorama นะครับ ความละเอียดสูงนะครับ ห้าสิบ ล้านนั่นเองนะครับ โหมดภาพยนตร์นะครับ หรือจะเป็น Slow Motion อันนี้มีครบเลยนะครับผม หรือจะเป็นโหมด Time Lapse นะครับ ใต้น้ำ อ่า ใต้น้ำ ก็คือถ่ายใต้น้ำนั่นเอง เพราะว่าเขามากับระบบ ไอ พี หกเก้า นะครับผม อ่า หกเก้า นี่คือกันน้ำสุดแล้ว แรงดันน้ำด้วยนะครับ ดูสิคุณดู เล่นเกมก็น่าจะดีมาก ก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ โดยส่วนของตัววิดีโอลืมเลย อันนี้ มาพรีวิวให้ดูเลยนะ ว่าวิดีโอใช้ได้ประมาณไหนนี่นะครับ วิดีโอตรงนี้ถ่ายได้ถึงสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี คุณจะได้ หกสิบ เฟรม กันสั่นได้ไหม อ่ะ กันสั่นได้ด้วยนะครับ ถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ได้กันสั่นด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตลองนะ อ่า อันนี้มาถึงในส่วนของตัววิดีโอนะครับ ผมถ่ายแล้วก็ลองเขย่าดูว่าการสั่นเขาดีไหม อ่า อย่างนี้เลย ตามภาพเลยนะ อันนี้ผมให้ดูตามภาพเลย เพราะว่าผมก็สดๆเลย ถ่ายปุ๊บผมก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูเลย อ่ะ ต่อมานะครับผม ในส่วนของตัว อ่า โอเคนะครับ อยากรู้ว่า โฟร์ เค สามสิบเฟรมได้เท่าไหร่ โอเค อาจจะประมาณนี้ครับผม โอเคนะ สามสิบเฟรม อ่า ได้ประมาณนี้เลย ส่วนรูปคนหน้าชัดหลังเบลอใครจะมาปรับตรงนี้ได้นะ ที่ผมชอบแนะนำเพราะว่าในสองการถ่ายภาพโฟ ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ มันจะอยู่ที่ สองจุดแปด อ่า เดี๋ยวลองถ่ายมือดูก็ได้ สำหรับผมคิดว่าการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ตั้งค่า เอฟ สองจุดแปด มันกำลังจะพอดีนะ อ่า นี่เลยในโหมดนี้เลยนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า อันนี้ประมาณนี้เลยนะ ส่วน เอ่อ ไถฟีดนะครับ เล่นอะไร เอ่อ TikTok อย่างเงี้ย ถ้าใครซื้อนะ ซื้อไปเล่น TikTok อ่ะ ถามว่าซื้อเล่นได้ไหมเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ไหลลื่นนะครับ เสียง อย่างที่บอก สามร้อยเลย Ultra Boom เป็นยังไงครับ เสียงดังไหม ลำโพงคู่อ่ะ เนี่ยครับ เนี่ย สุดๆ เสียงดังนะครับ ใครเอาไปเล่นเกมนะ ฟังเสียงฝีเท้าได้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ผมมาพรีวิวคร่าวๆนะ คุณจะได้อะไร หนึ่ง คุณจะได้ความจุแรม สิบสองกิก ขยายได้อีก สิบ อ่า ยี่สิบ สิบสี่กิกนะครับ เป็น ยี่สิบหกกิก ความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีอีกความจุหนึ่งคือ ห้าหนึ่งสอง สอง คุณจะได้แผ่นระบายความร้อน หกพันห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ สาม นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ สี่ คุณจะได้กล้องตัว ห้าสิบ ล้านนะครับ ห้า จอ AMOLED ที่สว่าง สองพัน นิตนะครับผม อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวการเล่นเกมสามารถปรับภาพได้สูง ซึ่งมากับ ซี พี ยู Snapdragon หก Gen สี่ นะครับผม ตัวแรกน่าจะตัวแรกของโลกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ที่ลองเล่นดูก็อุ่นๆอยู่นะ ถึง น่าจะชิปแรงต้องรอ Optimize ด้วย ชิปยังแรงอยู่ ตัวเนี้ยคะแนน AnTuTu ประมาณ เจ็ดแสนห้า ก็จะใกล้เคียงกับตัว Dimensity นะครับ เจ็ดพันสามร้อย Ultra นะครับ อ่า แล้วก็จะใกล้เคียงกับตัว Snap เจ็ด เอส Gen สาม นะครับ หรือ เจ็ด Gen สาม ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับผม ยังไงนะครับ อ่า ผมจะทิ้งในส่วนของการเล่นเกมไว้ท้ายคลิปทุกคนลองดูได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง พรีวิวเรียวเรียวด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ